โกอัปเดตล่าสุด ราคาทองวันนี้วันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองในวันนี้จะขยับเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนจากเมื่อวาน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดูราคาทองวันนี้ ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ โดยราคาทองประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน โดยประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบสองนาที ซึ่งราคาทองวันนี้เปิดตัวมาก็ปรับตัวลดลงไปทันทีที่ ห้าสิบ บาทจากเมื่อวานนะครับ โดยราคาทองในช่วงนี้ก็จะมีการปรับตัวอยู่ในช่วงแคบๆนะครับ เพราะว่ารอปัจจัยที่มาหนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจัยเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ หรือการคลายตัวของมาตรการล็อกดาวน์ตามประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา หรืออาจจะเป็นเรื่องของวัคซีนที่สามารถนำมาใช้งานได้จริงนะครับ และราคาทองในช่วงนั้นก็จะมีการปรับตัวนะครับ แต่ว่าเราต้องรอปัจจัยอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งช่วงนี้ในสัปดาห์นี้รวมถึงสัปดาห์หน้านะครับ คาดว่าราคาทองก็จะขยับตัวอยู่ในช่วงแคบๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะมีการขึ้นลงอยู่ในราคาประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันต่อนะครับ โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท รับซื้อเป็นบาทอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยแปด บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เราขยับมาตามกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท ราคาทองหนึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคาทอง หนึ่ง บาท ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่งบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นแปดพัน บาท ปิดท้ายที่ราคาทอง สอง บาทนะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยดังกล่าว เราคิดคร่าวๆอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดน้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ ห้าร้อย บาทก็อาจเป็นได้นะครับ ซึ่งทางที่ดีก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทอง ร้านไหนก็ตามนะครับ เราต้องสอบถามทางร้านก่อนว่าทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้น ไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริง จากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ